อ๋อเซเซ เฮ้ยพี่เอาไงอะปล่อยให้มันเดินเหรอ
อืม
งงงง
ก็ปล่อยมัน
ไม่ให้มันอยู่ในห้องนี้พอ
กันยังไง
เพราะแม่เขาเช็ดถูไว้แล้วไง ไปข้างนอกเดี๋ยวมันไปเลอะอีนั่นน่ะที่ท้องมันน่ะ
โอ้ โอ้ย เหนื่อย
ด้วยความซนไงตื่นมากูก็จะเดินเลย <laughs> โอ้ยหน้าทิ่ม